สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะยาชีมาแล้วนะตอนนี้
อ้าดอกกุหลาบเดนะเลยนี่ออกเออนะที่ดาได้บัดนี้ บ่
สารภาพมาเลยทำอะไรกันไว้
สารภาพอะไร
ในเวลาถึงหกโมงเย็น
ให้ให้เวลาสารภาพถึงหกโมง
สารภาพอะไร
พยามวิการจะไม่พูดคุยกันแล้ว
เย็น
ใช่ ไม่ สารภาพอะไรค่อยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
อืม
ก็กะว่าจะออกไปด้วยการไปขี่รถโดยสาร
น่าน่าน่า
ขี่รถโดยสารตอนเช้าหก
ผู้
นัด
โมงครึ่งนัด
สมรู้ร่วมคิดเนี่ย
นัด
กันน่ะ
นัดกันตอนไหน อ่ะนัดกันตอนไหน
ตอนกลางวัน
นัดกันตอนกลางวัน
ตอนลำด้วยกัน
อ๋อ วันเสาร์ตอนที่เราไปจัด
คุณอนุวัฒน์ก็ม
เราไม่
โปร
า
อยู่เขาลำด้วยกันเขาก็เลย
นัดแนะกัน
คุยตกลงกันไง
และค่อยก็บอกว่าอันอันเอ้ามือน้ำเดียวนะรถเจ้าก็ขี่มอเตอร์ไซค์มือเราละวะ
วางแผน
อืม
โอ้ยค่อยมือขี่มอเตอร์ไซค์นะยาสิ
อืม
ค่อยสิขี่รถสารโอ้ยสมือน้ำเดียวก็กันละมือหาหมอเจ้ากับมือพุ้น
อืม
จ้าเราก็ว่านี่แหละเราก็ไม่ได้คุยกันเลย
น่ะเห็นว่า
ตื่นเช้ามาค่อยก็ลงมาก็ไม่เห็นแล้ว
นี่แหละผู้ร้ายเป็นอย่างนี้แหละผู้ร้าย
ได้ยินเสียงเบิดเลย
ไม่ยอมรับความจริงนะ
เออก็เอามาเปิดเบิ่งดูสะมืดกันอยากเห็นเด้
น่ะ
ว่ารถใครที่ขนออกไปน่ะ
เพราะนั้นแล้วปุ๊บไปเอ๊ะใส่ซอยยกแค่นี้ซื้อดอก
เอามาเบิ่งมึงดูมาเบิ่งเดี๋ยวนี้
จะรับสารภาพหลดได้เลย
เอามาเบิ่งมึงดูจะทำกำแพงเลยบทนี้นะเดี๋ยวนะโลนี่นะ
ก็เฮ็ดห้องแล้วก็สิว่าสิว่าก่อหยังบ่สิปล่อยโล่งๆมันก็บ่แม่นห้องเลยเนาะ
เอามาก็ล้างเขาเด็กอ่ะ
สร้างหยัง
เอาเอาสองแถบมาปล่อย
เอาก็ทำให้มันเอียงนิดนึงตัว
แล้วแล้วก็ปล่อยรูมันออกไปแม่
อาเจ้าก็สิเฮ็ดเอียงไปทุกหม่องล่ะบ่
ไป
เอาเอา
เจ้าละเทเจ้าจะอ้อมคำแพงแล้วล้างแบบเลยอีกบาทนี้
เอา แล้วทำไงหมาที่อยู่เอา
ตะข่ายแล้ว
เอา
ตะข่ายมันอยู่มันก็เย็นเนี่ยเวลาลมพัดมันก็เย็นสบาย
ช่วยโกยหินอยู่ไหนเนาะมาโกยหินขึ้นหน่อยเด้อมาโกยขึ้นหน่อยเด้อเงียบกิ๊บอยู่บ่เดี๋ยวพ่อแน่โกย
นั่นไม่ได้เป็นที่อาบน้ำ
อาบตรงไหนจ้ะ
อาบที่อื่น
นู่นน่ะมองเก่า
อืม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแอร์
ที่นอน โอ้ ไม่ได้นะ
เป็นห้องแอร์
อืมเฮ้เขาไลฟ์สดมาแล้วกันห้าวไปแล้วกันว่า กันถามแล้วห้อยมีเว้าไปเลยเลย
ลงพุทธเลยออกลงพุทธลงพุทธ
เห็นอยู่บ่ไม่เห็น
มานี่มานี่
ฮะ
มานี่ได้ได้เที่ยวพอจะมานี่
อ๋อแจม
เอา
ห้านาที
เจ้า
อะไรแบบ
เจ้าเจ้าสิรับสารภาพมาดีๆหรือว่า เจ้า เจ้าสิเว้ามาเองหรือว่าสิให้หาหลักฐานมา
หาหลักฐานมาเลย
หาหลักฐานมาเลย
อืม
ได้ยินข่าวว่าเจ้านี่แบบรู้เห็นทุกอย่าง
บ่ได้รู้
แต่ลบลบลี่ลี่ทุกมือนี่
บ่
เจ้าไปลี่ใส่มาซะนะ
มาแต่กกอก
มาแต่กกอก
แม่น
เจ้าไปให้หยังกกอก
ไปหาหมอที่ดู
เจ้าไปพร้อมไผ
ไปคนเดียว
แน่ใจ
แน่ใจ
แน่ใจว่าเมื่อ
โอ้ไทยเก่งได้ทุกมือแต่เก่าน่ะเพลือเพลือเลย
เมื่อบอกว่าบ่แมน
เอามาเบิ่งเลย
แต่เก่าคือเปรี้ยวน่ะเพลือเพลือ
เออ
ทุกมือนี่อะไรอะไรอยู่ได้เพิ่น
แล้วพะเหลือพะเหลือนี่อีหยังเอา
เอาไทยแข็งแรงอยู่ได้ทุกมือนี่
เอามาเผลอนะบอก
เออ
ลุงบอกว่าอันลุงบอกว่าแค่เผลอจะขึ้นที่บ้านแล้ววันนี้จะต้องไปเอาเฮ้ยเขาประหยัดเขาว่าเขายังมันเบิดหลาย
ป้ารถป้าเมื่อบ้านกูกอกเบิดเทละพันมันดุมันฝืนกันว่ะ
เจ้ายาเจ้ายา เจ้าสารภาพมาซะดีๆก็เจ้ามีหลักฐานมา
ราคาเนี่ยลุงไม่ได้เห็นอย่างแล้วเขาก็จะที่สกูตเตอร์กันออกไปเนาะ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
เมื่อหลักฐานมาเมื่อ
เอามาเปิดเอาหลักฐานมาจะเบิ่งเอาละเบิ่งอยู่เดี๋ยวมันลูกมันเราอยู่มามาเบิ่งมาเบิ่ง
เอาเบิดแม่มึงเนี่ยเอาไปเปิดหาก่อนแม่มึงเนี่ย
ไม่เห็นหยังมันมืดมันบอก
เบิดมาสอบมันเบิดโต๊ะมาสอบมัน มาสอบแล้วดูดิ มาสอบปากคำดูดิ
เนี่ย
เอามามาสอบปากคำ
นักขายในโทรศัพท์เครื่อง
หลักฐานอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้เห็นปะ
อ้าว ลูกละเครื่องนี่มันจะได้ได้ยังไงมันก็บ่มี
อ่า
เครื่องนี้ก็มี
บอฮู้แหละ
เครื่องนี้ก็มี
ให้เจ้าสารภาพมาก่อนให้เจ้าสารภาพมาก่อน
เอามา บ่สารภาพบ่ได้ผิด
ผิดแน่นอนเจ้านี่
ผิดหยัง
นะ
เห็นหอดเห็นหอดจับยังขึ้นตัวเลยเนาะ
นั่นเจ้ายกขึ้นซอยสารภาพมาดีๆเจ้า
บักมืดเอามาเบิ่งลูกไปสิเบิ่ง
นั่นจะเบิ่งเฮ็ดหยังเจ้าของกันรู้อยู่
อย่าเบิ่งหยังเจ้าต้องสารภาพก่อนเจ้า
บ่รับสารภาพฉันไม่
ของรู้อยู่แก่ใจเนาะ
เจ้ารู้อยู่แก่ใจเจ้าเป็นจังซี่
ได้เห็น ใครไม่ได้เห็น
แบบมีความผิดเลยรักหนีเมื่อบ้านเฉย
แม่นสัญญาณเขาสอบเมื่อวานนี่
เออบนย่านเขาสอบสวนน่ะ
เออ
เอามาเบิ่งมืด
บ่บ่บ่
เพิ่นมีความผิดเพิ่นรักหนีเมื่อบ้านเฉย
เอามา
นี่แหละครับผมความจริงเปิดเผยแล้วย่าอาชีนี่แหละครับ
จะได้เถอะ
ตัวการเลยเนี่ยตัวการเลย
จะได้เถอะ
ตัวการเลยครับผมไม่ต้อง
จะ
เจ้าเลี้ยงโรตีคอยเลย
เออเอามาดิ
บ่เลี้ยงข่อยบ่ผิด
เมื่อ
เลี้ยงคอยแผ่นหนึ่งเลย
ระวังได้ก่อน
เขาเห็นนะเรื่องวานนี่
เอามาเบิ่งเอามา
เออ
อ้าวเราเห็นแล้ว
เบิ่ง เอา
โย่ที่เบิ่ง
เออ
มาเบิ่ง
เห็นหยังพี่เสือก็เห็นเมื่อวานนี่นะ
เจ้าเลี้ยงโรตีคอยเลยสามสิบบาท
เออเอามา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 เบิ่งใส่โทรศัพท์
อ่า
ดีโทรศัพท์
เอามาเบิ่งเปิดเบิ่งก็อยากเบิ่งเหรอ
เขาเจ้าไล่เอ้ยเขาเจ้าท้ายคลิปอยู่เจ้าสันขาเจ้าเจ้าสาวรับภาพอย่างเดียว
บอสารภาพ
เจ้าย่างคือไปโรงเรียนนี่เขาก็เห็นแล้ว
เพราะว่าฉันไม่ได้ผิด
บ่ผิดแต่ว่ามีส่วนร่วม เจ้า มึงเหมือนมึงจะบอกเพิ่นลอยๆเด้มึงจะกล่าวหาเพิ่นลอยๆเด้
เออ
มึงต้องมีหลักฐานนะ
เนี่ยมันว่ากล้องห่างนะวางว่าห่างเลยจะบอกให้เด้อ
น้องมาจากโคก เอามาเบิ่งก่อน
เออ
ไปย่างมันนี่เห็นเบิด
เอามาเบิ่งก่อน
แม่นบ่ ย่าอาชีพเลยไปมันบ่
หืม
ไปออกไปพร้อมกัน
ลูกคิดมันคนเขา
ออกไปตอนไหนกันออกไปหกโมงเสือก็เห็น
บายบ่แม่นดอก
ซ่าเนาะแต่ของซ่าเบิด
ออกโมง กว่าแล้วเนาะเสือเนาะว้าวจนบริษัทรถกระด้านรถ
ประมาณตี ว่าตีหานี่
เพิ่นมาส่งแม่นบ่
ยิน ไปยินเสียงออกมาปุ๊บปากคำใสไปละบ่
แสดงว่ารู้เห็นเป็นใจ
อืม
ตอนตีห้าแล้วบ่มืด
อืมตีหากว่านี่
เออมีแมนหกโมงแล้ว
เจ้ารู้เห็นเป็นใจแม่นบ่
ป้าคำใสจะไประบ่เออนี่นะ
คือจังรู้นี่แหละว่า
ใช่ใช่ว่าป้าคำใสไประบ่เนี่ยนะ
รู้ คือจังเกี่ยมกันนี่แหละว่าเออ
เออเจ้าไปก่อนข่อยเด้อเดี๋ยวข่อยสิไปแต่ไอ้เจ้าไปถ่าข่อยจะถ่าคิวรถเด้อติ
ไปพร้อมกันยังสิ เจ้าไปละบ่นะ
เออ
เออไปนั่งรถน้ำกันแม่นบ่
ก็สิ สงสัย สงสัยก็คิดว่าเออจะจะปลุกกันนั่นล่ะคิดว่าเออจะถ้าไปสวยกว่านี้มันจะเห็น
เออ เออ
คิดว่านะ
ตีห้านะมันแจ้งแล้วมืดเอ้ย
แต่คนกำลังหลับกำลังนอนเนาะตีห้าเนาะ
มันบ่ได้มือมันบ่ได้มืดคือโตใด
มันช่วงเวลาหลับเวลานอนข่อยได้นี่
เออ
ข่อยนะคนตื่นเที่ยงนะ
ข่อยเป็นคนเที่ยงทำ
เออข่อยว่ามันคนตื่นทำนะข่อยตื่นเที่ยง
เที่ยงน่ะกันได้หาคลิปแล้วได้แปดคลิปแล้ว
น่ะแสดงว่าสรุปแล้วนี่คือเจ้ารู้เห็นทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
อืม
แม่นบ่
เปิดเอามาเปิดเบิ้ง
แม่น
สรุปแล้วนี่เจ้ารู้เห็นทุกอย่างเลย
บ่
แล้วเจ้าก็บ่บอกผู้ใดพร้อม
อืมก็หนีเดี๋ยวยันถึงสอบสวนวัน
อ่าเป็นจังซั่น
กันละไปหาหมอป้า
เจ้าเป็นจังซั่นเนาะอย่าอาชีเนาะ
กันละไปหาหมอตั้งหมอตั้งว่าหมอเอาแต่ว่าสี่ร้อย
เอาใบเอาใบรับรองแพทย์นะเบิ่งดู
ตรวจตรวจตรวจเร็ว
มันบ่มีใบ
นั่น
มันบ่มัน
นั่น
นั่น
บ่มีใบรับรองแพทย์มืดมันมีแต่
นั่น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 เจ้าฮะ
มืด
เจ้านี่ละอย่าอาชีดิ
ใบรับรองแพทย์มันไม่ได้ไปโรงพยาบาลมันสิได้ใบรับรองแพทย์อ้าโทรศัพท์มันเกือบตกอา
แม่นบ่
ได้ระบอกใบรับรองแพทย์นะ
ก็คือ
หมอว่าไงย่า
หมอว่าหัวเข่าเสื่อม
บริเตรียมไปหัวเขาหัววัดยำเบิดทุกอย่าง
นี่ไง บังมืด
จบเจือจบเจือหัวเข่า
เอ้า
โอ้ย
อะ
แดงว่าซ้ำ
หมอนี่ หมอก็จะ
ฮะ
เอาเอา
หมอว่าหัวเข่าเสื่อมหรือหัวโค้ยเสื่อม
โคโค่ย
โอ้โหยโอ้โหย
เออ
โคโค่ย
เสื่อม
ภาษาพุทไทยเรียกหัวโค้ยเสื่อม
โคโค่ย หมอเบ้า
หมอว่าวางไงว่าเป็นภาษาพุทไทย
หมอหมอเบ้าโคโค่ยเจิม
โอ้โหยเสื่อม
มีเฮอขึ้นบันได
อย่าชีมาจากหาหมอแล้วนะคะสรุป
เมื่อคานเอาบ่
มีเฮอมีเฮอโน่
หมอบอกว่าหัวเข่าเสื่อม
มีเฮลัม
เมื่อเลิม
มีเฮลัม
เมื่อเลิม
ล่ำล่ำแน่
อ่าน
แล้วก็แล้วก็ หมอน่ะ
เอา
ห้ามเดินห้ามขึ้นบันไดห้ามนั้น
ลุงอย่างนี้ก็ ทำไม่ได้สิ
ห้ามลำ
ไม่ให้นั่ง
พูดพูดภาษาพูดภาษาพูไทย
ห้ามลำ งดงดลำจนกว่าหัวเข่าจะหาย
ว้าว หัวเข่านั้นลำนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับหัวเข่า
เกี่ยวแล้วเนาะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับหัวโคย
เก เออเกมันไม่ได้เกี่ยวกับหัวโคย
มันโคยอย่างเดียว
นี่เกลเลยกับเจ้ายืนมาสนะ
เอาก็ยืนอยู่แล้วนี่
เออ มันใช้หัวโคยบอก
มันใส่หัวโคยืนไหน
มันไม่ใช้หัวโคย
ไม่ได้ใช้หัวโคยเลย
ใช้ตีน
ใช้ตีนใช้ตีนลงไม่ได้ใส่หัวไม่ได้ใส่หัวเขา
คลิปนี้ก็ประมาณนี้
เดี๋ยวท่านได้จบ
อ้าวกันฮอดแล้วเขาลง
ข่อยท่านในฮอด
เขาลงเบิดแล้ว
บักมือกับท่านในฮอด
เขาลงคลิปหมดแล้ว
บอยข้าเจ้าลงคนละสไตล์กัน
อย่านะอย่านะอย่าได้เปิดหลักฐานนะ
เอาเอาหมอว่าอย่างไรหมอว่าอย่างไร
มันไม่สูดด้วยลูกอย่าไป
เอาเอาหมอพูดไทยให้ฟังดูหมอไปหาหมอหมอว่ายังไง
บอกว่าหัวโค้ยเติม
หมอบอกว่างดลำจนกว่าจะหาย
เพื่อนมันจะเพราะเดี๋ยวฟังกันฟังภาษาพูดไทยกันเอาว่าว่าว่า
บอกบอกว่าว่าหน่อยโค้ยเติม
โอ้โหเซิม
เที่ยวขึ้นบันไดแล้วก็ไปเที่ยวนั่งคาเฟ่แล้วก็มีนั่ง
แล้วก็ให้นอน
แล้วก็ไม่ให้ แล้วก็ไม่ให้ลำ
ไม่ให้นอนบ่
มีให้เฮ็ดเพลอเลย
ไม่ให้รำ
อือ ไม่ให้ลำ
ไม่หมอบอกไม่ต้องทำเพลอเลย
เออ
หมอบอกว่าลำได้
หมอจะรู้ขนาดนั้นเหรอ เสียงล่ำขนาดแล้วเจ้าเนาะ โอ้
ถ้าหมอ ถ้าหมอบอกว่าไม่ให้ลำค่อยไม่มาหา
เห็นแล้ว
อ่ะแม่จ่ายค่อยแม่จ่ายค่อยแม่สามสิบบาทนะ
จ่ายเลยเจ้าจ่ายเลยผู้มีความผิดอ่ะ
อ้าวกันบ่ได้พีชแล้วกันก็ว่า
เจ้าจะ เจ้า
เจ้า
แตะกัน
จะติด
หนีความผิดเจ้ารู้
พีช
เจ้าจะติดปาก
เห็นทุกอย่างเจ้าหนีความผิดครับกกอก
ติดปากมาเลยวะ เอาติด
บ่พีช
จ่ายแม่จ่ายแม่
เอาติดปากแบบนี้เลย
บ่เข้ากันไม่ได้พีชจังหยังเนาะ
ติดปากมาเลยค่ะติดปาก
เจ้ารู้เห็นทุกอย่างเจ้าหนีไปฮอดกกอกหนีความผิดยันเจอสอบสวน
โดนแล้วยาชิกลับมา สำหรับวันนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ
ใครที่มาสอบสวนกัน
สวัสดี